ลูกย่างไปเบิ้ง
เบาเนี่ยปูสัตว์แล้วครับ
ใจกลางค่ะนี่ตรงกลางสิค่ะเนี่ยกลางเวทีนี่กลางเวทีอันนี้เวทีด้านหลัง
แมนครับ บ้า นี่ครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์ เริ่มตั้งแต่เช้าแล้วครับ อ๋อไอ้ขอโทษ ไอ้ผิดเตี้ย
ผู้ใดสิรับปากให้แม่ได้
บัดนี้กันมีคนเอาออกพวกฉันก็สิหาบ่เห็นคือเก่าตัวค่ะ
เขียนไว้เลย
ตัวใหญ่เลยครับ
เจ้าจัดไปเลยเขียนไปเลย
ดูแลให้แม่เด้อ
เขียนจังสี่นี่แหละ
ร้านเคย
ฮะ
บ่แมนเพราะว่า
ผู้เขียนอีก
หนึ่ง
เขียนจังสี่นะ
ขนวนเสียง
เขียนจังสี่ได้จังมุ้ยคนกลางง่าย
ว่า
เขียนมานะ
เมียน้อยบอสโจ
ไม่เอาดอกบอสโจมันรุ่นน้อง
ไม่เอาแค่ได้ป่ะเนี่ย
ไม่เอา ยังไงก็ไม่เอาบอสโจนี่รุ่นน้องตั้งหลายปีเป็นลูก
น้อย
เจ้าพามาจองไว้เต้าเศร้าน่ะ
เลย แม่จะเจ็ดสิบแล้วจะไปเป็นเมียน้อยแล้วบอสโจได้ยังไง
เออกับนี่เมียน้อยบดเมียน้อยบอส
บอสโจ
บอส
บอสยัง
นี่มาเนี่ย
โจ
บอสยัง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
แหมบาดเนี่ยบอสโจเอาละ
ใส่ไปเลยเออ
ตายบาดโจ
เอ
บอสโจ
อ
งานทางแล้วบาดบอส มื่อนี้มื่อนี้ได้ยินข่าวว่าเพันมานะครับ
ฮะ
บอสโจจะมาขึ้นเวทีครับมื่อนี้
พี่บอสโจ
ครับบอสโจมา
ประมาณจะโมงค่ะจะทุ่ม
หัวใจต้องสาม ประกาศนะครับ อีโมจิ
อีโมจิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเขียนเขียนเขียนชื่อเขียนชื่อเราด้วยลูกเขียนชื่อ
เออนั่นแหละ
ไปหาเฮ็ดงานพุ่นไป
เอาแม่ก็ได้แม่ไม่กลัวหรอก
เขาเมียไหม
เดี๋ยวสมีย้ำไหน
ญาติเจ้าภาพบอกว่างี้
เมียน้อยคอนวอยบ้างเนี่ย
เออเปิดเอาน้ำมาส่ง
เมียน้อยคอนวอย
ผมถามไปดีรอเลยบ่ จะมาปูตะเวนนี่ฟอดแจ้งบ่เนี่ย
ขอประกาศนะครับ
แจ้งจ้าหกโมงเช้ากันบ่ฮอดหกโมงเช้ากลับ
หกโมงเช้า
ข้าพเจ้า
กัน
ข้าพเจ้า
มารับปาก
ฟอดแจ้งหรือบ่
มารับปาก
ข้าพเจ้า
เอาละ
อยู่ถึงไหนก็ถึงนั้นแหละ
ไหมไหมนะครับก็แจ้งอ่ะ
เอาเอาละเอาละ
โอเค
โอเคครับโอเค
ห้ามเด้อห้ามเด้อ
ครับแม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ครับเจ้าภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้งมาให้อย่างดีเลยแม่
จะหาเขามาสู้กิน
โอ้ยอย่าเสียงแล้ววีบาทที่เนี่ย
แสงนบีนะยานใจพระแจงแสง
อีตี อีตีกัน
โอ้ย มียอดอีโมจิว่านะหัวใจสามดวง
เอา
ทีมงานเจ้าภาพ เขาเป็นยังไงกันนี่
แม่มา
นี่นี่กับร้านเคยแล้ววะเจ้าภาพกันแล้ววะ
แต่ว่าแม่ก็ว่าเคย
เอาง่ายๆครับบ่บ่บ่ให้อายอ่ะ
อ่า
เอาง่ายว่าเพราะว่ามาเล่นบ้านหมอลำเนี่ย แม่นบ่แต่ก่อนคณะอย่างประพันธ์เป็นประพันธ์บอกดังๆ
ประพันธ์ประพันธ์
โอ้ดังพวกผมอันบอกที่งานว่าต้องเอาเต็มที่
เออ
เพราะบ้านหมอลำได้นี่
อย่าให้ขายหนา
บ่ขายครับ
ขายหนาเด้อจะได้มีงานอะไร
ถ้าขายนาแล้ว
ให้มีงานอะไรกันขายหนา
เที่ยวหลังพ่อแม่ก็บ่ไปจ้างแล้วร้าน
เอาเอาง่ายๆ
ปีนี้
ทำงานมีเยอะ
ครับเอาถามเบิ้งดีกว่าครับเบาเที่ยเบาเที่ยหาว่าคุยเราถามเบิ้งเอาเนาะครับเนาะอ่ะ
จ้า
กันว่าดีครับ
บ่บ่คุยบ่คุย
น้อง
ปีหน้าขอกลับ
ขนาดนี้
อัน
มาคือเก่าเด้อ
อัน
เอ็นให้มันมันให้โซกๆมันมันมีงานหลาย
ไอ้อะไรนะ อุ๋งอิงไม่ได้มาใช่ไหม
อีหลาอีหลาอยู่วงหนึ่งครับ
ล้นไม้ล้นมือเด้
แอนเข้าใจอยู่ว่าอยู่
อ
สาธุ
วงหนึ่งถ้าเวลาว่างก็ได้มาได้เวลาบ่ว่างก็มาบ่ได้แม่เข้าใจ
อย่ามาติดกันมากหลาย
แม่นครับ
อยู่เพราะว่าแม่ติดตามตลอด
ว้ายแรงไม่
เลิศ
เฮ้ยจันสิกลับบ่บัว
เลิก ประเภทเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแบงหรือ
เออ แล้วมาเถียงกันกู
ไอ้อะไรอลังการโชว์อหย่างของของนกของหยังแม่ติดตามเลี้ยงหมอลำ
ศาสตร์กับมาเถียงกัน
เลิศ
แม่มากแม่มาก
แม่มัก
มัน
มาก
เลิศ
ดอกเตี้ย
แม่มากหลายหมอลำแต่ว่าหมอลำคณะไหนแม่
เลิศ พี่น้องครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมศาสตร์บ่ได้พิกกันนะพี่น้องอันนี้คือคุยกัน
แม่ อันนี้ก็คือว่าง่ายขึ้น
หัวหน้า
น้องสาย
ร้อยผมเป็นหัวหน้า
เขาทำบุญ
บ่รู้ล่ะวันไว้บ่รู้
หาแม่เฒ่าดอก
เจ๊อันนี้เราสุดยอดครับเราบินตรงมา
ว่าหัวหน้าหัวหยัง
บันบัน
จากอังกฤษเลย
อันนี้อันนี้รับผิดชอบ
คอนไว้ครับคอนไว้
หมอลำก็บ่ได้
กัน
ทีมงานคอนวอย
ลูกพี่ ยังก็
แยกขาวอนนี่นี่
เออเนี่ยกลัวมันหลาย
ขาวอน
ถ้าพวกแขนมาเห็นของพวกแขนไปยุคข้างข้างบ่ได้เด้
ยาแท้ๆเด้ อดูแลให้แม่ดีๆเด้อแมลงแมลงเอิ้นรถจันหาแม่เด้อแมลง
ยายจัดไป
ว่าแม่ถ้าถ้า
ใจบัตร
ท่านเด้อ
ครับ
ดูแลให้แม่เด้อ
ครับก่อนที่ไปสักสามร้อยตัวละ
หัวหน้าเอ้ย
บ่หยอกครับบ่หยอก
มามามานั่นไหนเจ้าภาพด้วยนี่
บ่บ่เจ้าหาเงินมาครับเด้อเจ้ารับผิดชอบเด้อ
กันเด้อกัน
เอาครับพี่น้อง
เพิ่นฝากมาปูดิไอ้ บังเอ้ย
ไม่ต้องห่วงแล้วอันเสียตัง ทีมงานเจ้าภาพมาเต้าเศร้าบ่น่ะ
โอ้เพิ่นฝากเจ้ามาปูดินะ
แม่นเอาถาดมากองไว้รถบ่ทันได้ออกได้ว่าซั่นดอก
ปิวครับ เดี๋ยวกับปิว
เอาหาแนวมาทับไปแล้วเหรอ
บ่บ่มีหยังเนี่ย
โอ้แน่นอน
มันสิออกเรื่องนี้มันสตาร์ทบ่ติดเอารถเฮาไหม
ดึงกว่า บอกว่าท่านเลยพี่น้องเมื่อกี้ ผมบอกเลยครับนี่บ้านบ้านหมอลำนะครับผมบอกเลยครับ คณะดังครับในอดีตสองคณะ
ทีมงานเจ้าภาพ นี่ เบิ่งเอาครับแล้วเขียนว่าหยัง
ว่าวางงานที่แล้วมา
ยายแสงระวีท่านว่าเมียน้อยบอสโจพะนะ
ผมบอกหยอกเขาซื้อนะบอสได้ว่าผมเด้อ แล้วผมลงกันนี้พี่น้องบ้าน
กำลังติดตั้งครับผม เอทีเรานะครับเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณสักอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ทีมงานกำลังติดตั้งครับผมก็ได้ติดตั้งน้ำเพลิน
ของผมเหลือขาพิมพ์ขาขาหนึ่ง ของโดครบแล้ว ขาปรีมขาปรีมขาหนึ่ง
ประมาณ สองถึงสามชั่วโมงนะครับติดตั้ง ทีมไฟเขาเพราะว่าไม่ได้ฝ้าไว้ไปหนึ่งเริ่มแต่เช้า ถ้างานมือต่อมือก็จะประมาณ สองชั่วโมงเต็มที่ นะครับเล็ง ครับ หน้างาน บัตรหน้างานประมาณยี่สิบบาทซะนี่ครับพี่น้องตอนแรก อันที่เป็นบัตรการกุศล ยี่สิบบาท จัดไป ตั้งนี่ครับ ตั้งลำโพงอย่างแต่เมื่อวานนี่แหละครับ เดี๋ยวเปิ้นก็มาอีกครับนี่ปูสาด ให้กำลังใจกันหลายๆครับบ้านว่าทองภูเวียงขอนแก่นนะครับเล่นไก่ เล่นไก่วงหนึ่งครับวงหนึ่งก็อยู่ชุมแพขอนแก่น ห่างกันประมาณสามสิบสี่สิบโลนะครับ มื้อนี้บ่ไกลกันหลาย เสร็จจากนี้นะครับก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดที่เดินทางไปอุดร อุดรธานีนะครับ สามพร้าว แยกสามพร้าวมา ไปอุดรธานีนะครับ ฝากพี่น้องให้กำลังใจได้ใจกันหลายๆหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีสองนะครับ ฝากติดตามผลงานน้ำเด้อพี่น้อง กำลังติดตามผมก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ครับกับฝากพี่น้องครับติดตามรับชมนะครับช่องลุงปิยะด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มือแรงครับว่ามีหยังผิดพลาดนะครับหรือว่าจังไดนะครับผมที่ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับผม ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์น้ำเด้อครับฝากไว้สำนี้พอกันคลิปหน้าครับ